นำค่ะบ้านหนูประตูบ้านตรงกับประตูห้องน้ำเลยค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียว ถ้าย้ายห้องน้ำต้องรื้อเยอะเลยค่ะ แก้อย่างไรดี ประตูห้องน้ำตรงกับประตูเข้าบ้าน คือถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวนะ อันดับแรกเลย มีวิธีการแก้ที่ไม่ต้องรื้อต้องทุบก็มี สมมุติว่าประตูบ้านเราหันออกทางหน้าบ้าน ถูกไหม ชี้ไปทางหน้าบ้าน มันมีวิธีการแก้ก็คือให้เราทำ partition ปิดหน้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนประตูจากประตูที่หันออกหน้าบ้าน ให้เปลี่ยนเป็นประตูทางเข้าข้าง ไม่จำเป็นต้องรื้อ ประตูหน้าบ้านเป็นบานเลื่อนได้ไหมคะ บ้านในหมู่บ้านจัดสรร ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบานเลื่อนกันทั้งนั้นเลยนะคะ มาดามเข้าใจเพราะว่าบ้านยิ่งบ้านใหม่การรื้อการทุบการเอ่อการแก้อะไรก็แล้วแต่ประกันหมดทันทีเอ่อประตูบานเลื่อนผิดไหม ไม่ผิด ไม่ได้ส่งเสริมแล้วก็ไม่ได้แย่นะคะ แต่สิ่งที่มาดามอยากจะให้แก้คือให้เราใส่ธรณีเข้าไปนะคะ อย่างน้อยเนี่ยประตูไม่ได้แบบช่วยผลักทรัพย์เข้าไป แต่อย่างน้อยทรัพย์ที่มันมีโอกาสเข้าไปแล้ว มันจะไม่ไหลออกมา ให้ใส่ธรณีขนาดห้าคูณห้าจะใส่ด้านในหรือจะใส่ด้านนอก ไปดูประตูบ้านเราว่า สามารถใส่ตรงกลางได้ไหม เพราะว่าบ้านบางคนเนี่ยเป็นบานเลื่อนแล้วข้างนอกเป็นมุ้งลวด แล้วก็ใส่ตรงกลางไป ใส่ได้ทั้งข้างในและข้างนอกก็ได้ไม่ผิดนะคะ เราไปดูความเหมาะสมเอาว่าเราจะใส่ทางไหนได้ดีนะ ประตูหน้าผลักเข้า ถ้าอยากจะติดมุ้งลวดจะต้องทำยังไงเอ้ยตอนนี้จะบอกให้มีมุ้งลวดสวยๆเยอะนะ ประตูแบบเป็นประตูจีบอะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เป็นประตู <laughs> ไม่ได้แบบเป็นไม่ได้เป็นมุ้งลวดแบบเปิดแบบนี้นะ เป็นมุ้งลวดจีบแบบผลักไปซ้าย แล้วก็ปิดเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้ เพราะว่าประตูบ้านเราเป็นบานผลักเข้าถูกไหม เพราะฉะนั้นประตูมุ้งลวดจีบเนี่ยก็ผลักไปซ้ายผลักไปขวาแบบเนี้ย เราก็ติดตั้งได้ทางด้านนอกของประตูผลักเข้าบ้านเนาะ บ้านทาวน์เฮาส์ทำครัวและมีประตูหลัง กั้นธรณีต้องประตูหลังเปิดออกไปเว้นไว้ประมาณหนึ่งเมตร ทำไม้ระแนงเพื่อให้อากาศถ่ายเททำถูกไหมคะ ทำได้ค่ะไม่ผิดค่ะทำได้ สวัสดีค่ะอาจารย์ห้องน้ำต่ำสิบเซนแต่ประตูผลักออก ประตูผลักออกแล้วก็หันไปทางหน้าบ้าน แล้วก็ตรงกับห้องนอนแต่ห่างจากห้องนอนเจ็ดเมตรต้องแก้ส่วนไหนคะ หนึ่ง ต้องแก้ประตูก่อนเลยนะคะ ห้องน้ำต่ำสิบเซนถือว่าถูกต้องแล้ว แต่ประตูหันออกหน้าบ้านถือว่าผิดต้องแก้ให้เป็นประตูหันข้างนะคะ บ้านชั้นเดียวต่อครัวหลังบ้านเต็มออกมาถึงครึ่งตัวบ้านไม่มีประตูเปิดโล่งทั้งซ้ายขวาผิดไหม ไม่ได้ค่ะ บ้านหนึ่งหลังจะต้องมีประตูหลังทานแล้วต้องถ่าย พยายามหาทางทำหน้าต่างหรือเจาะช่องอะไรก็แล้วแต่ให้ลมสามารถผ่านได้นะคะ บ้านยกสูง หนึ่งจุดห้า เมตร เปิดประตูหลังลงบันไดทำต่อเติมครัวหลัง ติดกำแพงจะเป็นต้องทำประตูอีกไหมคะ คือประตูหลังเนี่ยจะต้องเป็นประตูหลังสุดท้ายของตัวบ้านนะคะ ถ้าสมมุติว่าออกไปตัวบ้านปุ๊บแล้วข้างนอกไม่มีกำแพงหรือโปร่งไปเลย ไม่ต้องทำประตูแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดยังอยู่ในตัวบ้านอยู่และสุดท้ายของตัวบ้าน อันนี้ต้องมีประตูหลัง จัดฮวงจุ้ยพ่อของลูกจะกลับมาหรือเปล่าคะ อันนี้มีส่วนเราต้องดูด้วยบ้านเรามีประตูชู้สาวไหม ถ้ามีก็ลองปิดดูนะคะ มีโอกาสทำให้คุณคุณพ่อหรือสามีกลับเข้ามาอยู่ในบ้าน บางทีเนี่ย หนึ่งคือมาจากประตูชู้สาวสองคือการนอนที่ผิดทำให้เราคุยกันไม่ค่อยลงรอยกันคุยกันไม่รู้เรื่องลองปรับเปลี่ยนตำแหน่งการนอนแล้วก็ลองไปดูว่าบ้านเรามีประตูชู้สาวไหมถ้ามีมาดามแนะนำให้เปลี่ยนเป็นหน้าต่างนะคะ ประตูห้องน้ำหันออกหลังบ้านไม่ได้ หลังบ้านถ้าแก้ด้วยการกั้นผนังทำประตูเข้าด้านข้างเพิ่มเพิ่มแต่ไม่ทำพื้นต่ำลงเท่าห้องน้ำเดิมผิดไหมในส่วนที่เราทำ partition ขึ้นมาปุ๊บเป็นประตูเปิดข้างตรงนั้นไม่ต่ำไม่เป็นไรแต่พอเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บต่ำลงอันนี้ถือว่าได้ยังได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นแก้เฉพาะประตูด้านข้างเฉยๆ